เบลแล้วขึงขังยิงโอ เป็นไงล่ะครับ ของแท้ไหมแกเรตเบลตัวบั๊กนะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปดูฟอร์มของแกเรตเบลนะตัวโหดตัวโกงตัวบั๊กนะเกินคำว่า meta นะทะลุไปที่คำว่าบั๊กเป็นที่เรียบร้อยนะโหดกว่าลุมตึงกว่าเป้ดีกว่าโดนะครับโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้โคตรสุดนะใครไม่เปิดนี่โคตรพลาดเดี๋ยวลองดูฟอร์มกันนะฮะอันนี้เป็นทีมคู่แข่งที่ผมต้องเจอนะบอกเลยตึงเปี้ยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าแกเรตเบลแมตช์นี้เนี่ยจะซัดสักกี่ตุงนะแม้ว่าจะ
La ilusión, pronto sabremos en qué se traduce.
เจอคู่แข่งที่ตึงมือแต่ว่าบอกเลยระดับตัวตัวบั๊กอะครับไม่ใช่ตัว
Este lugar está hoy al
meta นะครับแต่ตัวบั๊กโอ้โหกูโดนไปแล้วหนึ่งเม็ดเกือบรอดเอ้ยเกือบโดนไม่เกือบรอดเรียบร้อยครับผมโดล้ำหน้านะแมตช์นี้เจอคู่แข่งตึงมือครับเดี๋ยวต้องเอาจริงซะหน่อยนะครับปกติผมจะออมมือไงแต่ว่าคนนี้อาจจะแบบเอาจริงอะเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าต้องเอาจริงเปล่า
Parece que estaba adelantado.
นะ
Un estilo y un juego impecables.
อาจจะแบบออมมือให้เล็กน้อยถึงปาน กลาง
Palabras con mucho peso para describir a un jugador como Frank Rijkaard.
โอ้ดูครับลูกนี้ผม ปล่อยไก่ให้เด็กมานะ ไม่มีอะไรเป็นไงโอ้โหโดนแล้วกูเป็นไงครับเราเราเราโลมาดีนี่นะครับไม่มีหลักโดนนะนะครับมีแต่ควายท่านที่จะโดนเป็นไงไม่โดนครับไม่โดนโอ้โห
¿Qué te parece?
โอ้โหสกัดหน้าต่อประตูประตูเรียบร้อยโอ้โหคู่แข่งไม่เอาจานอาเรียบร้อยแกเล็ตเบลป้าไอ้หนูไอ้หนูลูกพ่อ ยกไปทิ้ง ยังยังเอาเร็วกว่าเยอะโอ้โหเป็นไงล่ะเข้าถึงบอลรวดเร็วไหมล่ะ
Va a ser peligrosa.
เอายังไม่ออกอีกครับโอ้โอ้โหโดนแล้วฟิลิปเกษตรเด็กมอเกษตรอู้หูสัตว์เอ้ยโดนพี่โด bullet header ซัดไปหนึ่งตุงโอ้โห สุดจัดไม่เป็นไรครับถือว่าผมต่อให้แล้วกันนำไปหนึ่งลูกนี้บอกเลยไม่คลานามือผมหรอกดูดูนี่ยกมาโอ้โห ไม่ถึงมาเปเล่เปเล่คึงก่อนคึงก่อนคึงก่อนให้แกเล็ตเบลแกเล็ตเบลโชว์ fake ไปหนึ่งทีโอ้โหรอดดักไปหนึ่งทีดีแล้วตันตันดูความเป็นโอ้โหไอชิบหายลุมเอ้ยโอ้โห ไอเวนได้ไปพันขากับลุมไม่งั้นนี่แกเล็ตเบลผมได้ซัดแล้วอะ ยกมาลูกนี้ไม่มีอะไรครับ เก็บสบายแกเล็ตเบล ยกมาดิลุมเมนิเก้หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วยังไงยังไงใช้ความนิ่งและแน่นอนโอ้โห เป็นไงล่ะครับน้องๆเช็ดเสาเข้าประตูอ่ะมันต้องแบบนี้ไอ้ โอ้โห แทงบอลโดยแกเล็ตเบลอย่างสุดอย่างสุดหงอยหงอยหงอย
Partido, pero no lo han hecho.
เรียบร้อยครับน้องๆเป็นไงล่ะระดับพี่กลับมาแล้วหนึ่งลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแซงแล้วเดี๋ยวแซงแล้วแกเล็ตเบลสุดไหมล่ะนับได้หมดอะทั้งยิงทั้งจ่ายทั้งแย่งโอ้โหคือแบบครบเครื่องนะเดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะได้มีประตูกับเขาไหมนะแต่ว่าบอกเลยมีโอกาสสูงที่จะโดนลูกที่สองเนี่ยเป็นไงล่ะกูโดนแล้ว กูโดนแล้วคุมเกมรับไม่อยู่ครับจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับบอกเลยนะสองหนึ่งนี่โอ้โหเข้าทางแล้วแบบนี้เข้าทางผมแล้วนะดู โอ้ปีโล ปีโลคึงก่อนโอ้โหแทงมาโรนัลโด เป็นไงล่ะพี่โดพี่โดช้าไปแล้วยุคนี้เขาไม่ใช้กันแล้วหรอกพี่โดอ่ะโอ้โห เนมา ไปนี่มาครึ่งบอลก่อน ครึ่งบอลก่อนโอ้โหไม่ผ่านคาฟูว่ะแต่ก็ลากมาได้ได้ระยะนะอันนี้เขาเรียกว่าลากมาได้ได้ระยะกินระยะไปนิดนึงกลับมาที่คาร์ลอสก่อนนะครับคาร์ลอสคืนไปที่เวียร่าเวียร่ามาที่แกเลยเบลเบลแล้วคืนขังยิงโอ้ เป็นไงล่ะครับของแท้ไหมของแท้ไหมครับแข็งเป๊กอ่ะโอ้โหบอกเลยแกเรตเบลตัวนี้เป็นไงล่ะสุดไหมล่ะใช้หลังพิงบอลอ่ะแล้วยิงอ่ะฟุบโอ้โหไม่เหลือเป็นไงล่ะขนาดเกมรับคู่แข่งนี่ตึงๆเลยนะ ตึงๆนะตึงๆทั้งนั้นนะมาดินี่คันนาวาโลนี่หูแน่นๆทั้งนั้นนะครับเจอแกเรตเบลร่างทองอ่ะบอกเลยร่างนี้ไม่มีอะไรเก่งกว่านี้อีกแล้วกองหน้าที่ดีที่สุดในเกมอ่ะเป็นไงล่ะครับกดไปหนึ่งตุงแล้วดูดูโชว์ความเร็วของเด็กเด็กแกเรตเบลโอ้โหแบบนี้ก็นิ่มปอยนิ่มปอยไหลให้ลุมนี่ป่ะวะไหลให้ลุมจ่ายให้เพื่อนมันเท่กว่าเยอะเอาแล้วโอ้โหสัตว์เอ้ยจริงละอันนี้อันนี้เล่นเล่นไปนิดนึงเมื่อกี้น่าจะยิงเองนะกะกะจะเอาหล่อไงแบบว่าเอ้ยไม่ยิงเองให้ให้เพื่อนดีกว่านะเกือบไปแล้วนะเองอะเป็นไงแย่งบอลแบบถึงบอลไวไหมแกเรตเบลนี่คือแบบด้วยความเร็วที่มีนะผมว่าแบบไปถึงบอลแบบโคตรไวอะ โอ้โหลัมมินิเก้ก็โหดนะครับเบียดไถกับมาดินี่ชนะนะเมื่อกี้เปิดไม่ดีเองครับโอ้โหเข้ามือเลย นะจริงๆแล้วแกเรตเบลเป็นตัวที่แบบเล่นลูกโหม่งดีมากนะคือด้วยสรีระร่างกายความสูงนะแล้วก็เออค่าพลังอะอากาศยานคือแบบสุดจัดด้วยนะครับมันมันครบเครื่องอะเร็วแข็งแกร่งนะครับโอ้โหคมด้วยยิงแรงคือแข็งแกร่งแบบไอ้ความแข็งแกร่งเนี่ยคือจุดที่ผมชอบเลยนะเนี่ยจ่ายวงจ่ายบอลคือดีหมดนะแบบเป็นกองหน้าที่แบบครบเครื่องอะคือใครเล่นปีกก็โหดนะปีกขวาก็โหดแต่ว่าถ้าเกิดเล่นหน้าผมว่ามันมันออกแนวบั๊กอะโอ้โห เป็นไงล่ะครับโดนลุงเปเล่ซัดอีกหนึ่งแม่สวยงามไหมล่ะอันนี้เขาเรียกนาทีบาปปราบเซียนอะใจไม่นิ่งก็ต้องโดนลูกท้ายเกมอย่างนี้แหละน้องหงอยหงอยหงอย โอเคครับผมมาเริ่มกันที่ครึ่งหลังนะผมนำอยู่สามเอ่อสามต่อสองนะโดนนำสองเอ้ยโดนนำหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็โดนนำอีกสองหนึ่งนะครับแล้วก็พลิกกลับมาเป็นอ่าสามสองเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าผมจะโดนเพิ่มไหมแค่นั้นเองอาจจะโดนเพิ่มนะเพราะว่าแบบอยากอยากจะโชว์ไงอยากจะโอ้แกเลยดูสูสัตว์เอ้ยนี่มาไม่ถึงบอล เออผมบอกลืมบอกคือครึ่งหลังผมเอาพาตินี่ลงมาแทนเออเปเล่นะเพราะว่าเปเล่เริ่มแบบเริ่มหมดนิดนึงนะครับก็เลยเอาโอ้โห กวยโดนอีกแล้วโอ้โหเกมแม่งตึงจัดแบบนี้เรียบร้อยโดนลุงเฮอแม่งเอ้ยมันว่ะเพื่อนๆนะยิงกันไปยิงกันมานะสลับกันพลิกขึ้นนำขึ้นแซงขึ้นแบบตีเสมอนะโหสุดจัดเลยแบบนี้นะครับผมแบบไม่ใช่หรอกผมแบบกลัวเกมไม่ตื่นเต้นไงจริงๆถ้าผมเอาจริงก็แบบสามลูกสี่ลูกที่ต้องมีนะแล้วดูจังหวะนี้ของโรบินโอ้โห ลุงลุมลุงลุมอย่าให้น้อยหน้าเกเรตเบลดิเกเรตเบลแม่งตึงเกินต้านตึงตึงดูความตึงเกินต้านดูความตึงเกินต้านแข็งไหมล่ะแข็งไหมล่ะโอ้โหแข็งแต่โดนแย่งครับผมแค่นั้นเองคือแข็งมากนะเกเรตเบลตัวเนี้ยแบบถ้าแบบใครที่แบบครองบอลดีๆนะแบบใช้หลังบางบอลพลิกพลิกหมุนหมุนไปนะโอ้โหบอกเลยโคตรสุดนะแบบไม่ต้องเล่น skill ก็ได้อะเป็นตัวที่แบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใส่แบบ skill นะคือแบบแค่เล่นแบบเรียบๆอะเออหรือใครจะเล่นแบบ double double ชง double shoot ก็โหดหมดนะครับโอ้โหกูโดนอีกเม็ดแล้วมั้งนี่โอ้โห ยเกือบโดนว่ะน่าจะแบบไม่มีปัญหาครับเตะมุมลูกนี้ดูจากระยง
El Johan Steelers suma con este su
ระยะแล้วแต่ก็ต้องระวังพี่โดนะพี่โดแบบร่างนี้ก็อากาศยานนี่โหดเหมือนเดิมนะโอ้โหแต่ติดเวลาดีนะเวลาตัวใหญ่ เอากูโดนแล้วมั้งนี่กูโดนแล้วมั้งนี่โดนแล้วมั้งนี่โอ้แข็งแกร่งแข็งแกร่งเรียบร้อยออกหลังครับโอ้โหเกือบโดนสาดยาวเลยแล้วกันลูกนี้ผมเปลี่ยนพวกเอาเอ็มบัปเป้ลงมาแล้วนะแทนลุมเมนิเก้นะครับก็เอาพวกตัวโหดๆลงมาบ้างนะครับเพราะลุมเริ่มไม่ฟิตแล้วไงแล้วก็เอาเมสซี่เอาจูดลงมาแทนด้วยนะครับดูทำชิงวันทูโอ้โหเกเรตเบล โอ้คู่แข่งแม่งเล่นเล่นเร็วด้วยนะเนี่ยเล่นเร็วด้วยเนี่ยรีบเหรอรีบเหรอล้นอย่าล้นดิอย่าล้น โอ้โหล้นแล้วมึงล้นแล้วมึงล้นแล้วเป็นไงล่ะมึงล้นแล้วนี่รีบเกินโดนวิไม่ใช่วิพาตินี่ไปเกเรตเบลโอ้โหความเร็วความเร็วคือมันมันแบบคนละระดับอะโอ้โหกูเอ้ย
Parece que en este momento del partido las contras pueden ser letales para ambos.
เร็วเกินไงนะครับเร็วเกินไง
Tienen que conservar la posesión, tener paciencia y aprovechar sus oportunidades.
ดูยกมาอีกที นึงโอ้โห ไม่มีไรไม่มีไรยังยังได้อยู่ยังได้อยู่แล้วเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้โอ้โห เออออกข้างน่าจะได้ลากยันต่อ
Creo que la situación habla por sí sola, ¿no?
เวลาแล้วมั้ง เนี่ย ผมว่า เปิดมาเรียบร้อยครับมากันเยสดักสบายเมสซี่มาทำจริงวันทูแกเลดเบลจ่ายบอลจ่ายก่อนจ่ายก่อนโอ้โหแล้วลูกนี้เหลือขี้อะไรล่ะครับโบ แกเลดเบลโดนดิครับน้องๆโอ้โหพี่ของจริงไหมล่ะ สี่สาม คูณสวัสด์เลยอย่างนี้น่าจะน่าจะ game over แล้วแหละน่าจะไม่มีไปมากกว่านี้แล้วหมายถึงผมไม่น่าจะโดนไปมากกว่านี้โอ้โหเร็วไหมล่ะเร็วเบล สุดจัดเลยเป็นตัวที่เล่นง่ายนะผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่าใครไม่เปิดนะแม่งโคตรพลาดอ่ะรอบนี้วนมาให้เปิดในแพ็คแบบไอ้อะไรนะร้อยห้าสิบอ่ะยิ่งโคตรน่าเปิดอ่ะใครที่แบบเคยเปิดไอ้แพ็คนั้นไปแล้วนะใครที่เคยเปิดแพ็คสามร้อยไปแล้วอ่ะเออก็ได้ไปแล้วเขาน่าจะรู้รู้มือกันอยู่ว่าโกงแค่ไหนนะแบบเล่นปีกก็ดีนะแต่ว่าด้วยแผนที่ผมเล่นอ่ะผมเล่นเป็นแผนหน้าคู่นะก็เลยเอาแกเรเบลเล่นหน้าไปนะมาแกเรเบลอีกหนึ่งหนึ่งตุงแล้วกันโอ้โหปาปาเจอกับมาดินี่นะเกมนี้คือเจอกองหลังโหดนะแต่แบบเอาอยู่ทุกเม็ดอ่ะบอกเลยบ้าปาดนะเค้กโอ้โห เกือบไปนะน่าจะจบเกมแกเรตเบลน่าจะ เอ็ม วี พี อ่ะยิงสองแอสซิสต์หนึ่งบ้าแมตช์นี้ โอเคนะครับทุกคนนี่ขนาดเจอคู่แข่งแบบระดับตึงนะทีมตึงจัดเลยอ่ะกองหลังก็ดีกับกองกลางก็ปึกนะลองดูนะเดี๋ยวดูว่าแกเรตเบล เอ็ม วี พี ไหม เจ็ดจุดห้า นะครับยิงสองแอสซิสต์หนึ่งนะโอ้โหบอกเลยนี่คือสุดจัดไหมสุดจัดไหมครับน้องๆใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นแรงใจให้พี่หน่อยนะครับบอกเลยแกเรตเบลอ่ะถ้าเองไม่เปิดรอบเนี้ยมึงพลาดแล้วทุกคนนี่คือตัวบั๊กนะ